แฟนคลับปกป้องณิชาโต้เดือดแทนหลังเกิดดราม่าซับเหงื่อให้หมากปริญ เรียกว่าอยู่ดีๆ ก็ถูกชาวเน็ตจับโยงดราม่าอีกรอบแบบงงๆ หลังจากที่ณิชาณัฏฐณิชาได้ลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับใส่เพลงประกอบในโพสต์ดังกล่าวเป็นเพลงไม่ติดของ You Are Boy TJ งานนี้กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่ง จับโยงไปถึงดราม่าก่อนหน้านี้ ที่หมากปริญได้ยื่นทิชชู่ให้ณิชาณัฏฐณิชา ช่วยซับหน้าให้ขณะออกงานแถลงข่าวซีรีส์เรื่องปากกัดตีนถีบ ที่ทั้งคู่นั้นได้รับบทบาทแสดงร่วมกันทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาติงว่าโมเมนต์ดังกล่าวไม่เหมาะสม ซึ่งล่าสุดชาวเน็ตดังกล่าวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของณิชาณัฏฐณิชาบอกว่า เห็นข่าวยังคะน้องณิชา ซับหน้าให้พี่หมากในงานเปิดตัวหนังจนงานเข้าเลย แถมใช้เพลงความหมายแปลกๆนะคะ ซึ่งด้านแฟนคลับจึงได้เข้ามาปกป้องณิชาโต้เดือดแทนทันทีบอกว่า ถ้าใจเราคิดว่าแปลกก็แปลกๆ ถ้าใจไม่คิดก็ไม่เห็นมีไร น้องก็ช่วยพี่นักแสดงด้วยกันหมากยื่นให้ก็คงคิดว่าตัวเองไม่รู้ว่าอะไรติดตรงไหน เลยยื่นให้น้องเช็ด จะให้น้องปฏิเสธเหรอ ชาวเน็ตสื่อยุคนี้เป็นไรมากเปล่า ชอบปั่นให้คนมองหน้ากันไม่ติด ชอบให้คนเลิกกันงงใจ ขณะที่ชาวเน็ตรายดังกล่าวก็เข้ามาโต้กลับอีกบอกค่ะ คุณมองโลกสวย เมื่อก่อนอาจจะไม่คิดแต่ตอนนี้โสดนี่คะว่าไป บ้างก็บอกว่า เรามองตามหลักเหตุผลที่มาที่ไปเรื่องซับหน้าก็ไปดูคลิปยาวๆจะเข้าใจ ส่วนตัวไม่ใช่คนเสพสื่อ เสพโซเชียลอยู่แล้วมุมมองของเรามีเยอะที่มองต่างจากกระแสในสื่อโซเชียล เราไม่ได้อยู่ในโลกสวยอะไรหรอก เราเน้นหลักเหตุผลเข้าใจเห็นอกเห็นใจมนุษย์ด้วยกันมากกว่า แหมโทษผู้หญิงก่อนเลยนะ ถ้าไปดูคลิปจริงๆเนี่ยหมากยื่นทิชชู่ขอให้ณิชาเช็ดให้นะ และถ้าดูคลิปจริงๆเนี่ยณิชาเช็ดให้แบบแตะๆด้วยซ้ำ แล้วโพสต์นี้ณิชาโพสต์ก่อนเป็นข่าวอีกจ้า เขาโปรโมทแบรนด์ และก็ลงรูปพร้อมเพลงแบบนี้อยู่แล้วจ้า